ภรรยาของด้งเด้ง ณัฐวุฒิ แสนยบุตร หรือว่าจ่าลอด นักแสดงไทบ้านเดอะซีรีส์และหนังสัปเหร่อได้ออกมาโพสต์ข้อความอัปเดตอาการของสามีค่ะ หลังจากประสบอุบัติเหตุรถยนต์ตกจากสะพานมอเตอร์เวย์ M6 ในพื้นที่ตำบลสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ 9 พฤษภาคม 2568 โดยภรรยาของด้งเด้งได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวว่า ก่อนหน้านี้หัวใจหยุดเต้นไป 2 ครั้ง และต้องผ่าตัดด่วน ตอนนี้ออกจากห้องผ่าตัดแล้วนะคะ อาการยังทรงตัวอยู่ค่ะ ลืมตาได้ แต่ยังต้องใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ ทั้งนี้ค่ะภรรยาของด้งเด้ง ระบุข้อความด้วยว่า คุยกันไว้ว่าวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ ไม่มีงานจะพาลูกสาวไปรักษาตัวที่กรุงเทพโดยการปลูกถ่ายไขกระดูก พี่ดงบอกว่าเขาจะเป็นคนทำเอง เป็นการปลูกถ่ายไขกระดูกพ่อสู่ลูก มาลินรอป๊าป๊าอยู่นะ อย่างไรก็ตามค่ะ ทางทีมข่าว WRN บันเทิง ขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณด้งเด้งด้วยนะคะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN